ทัก
อืม
ดีขึ้นแล้วเหรอ
อืม
ทักไม่รู้สึกตัวมันตั้งสองวันนะรู้ตัวหรือเปล่า วิน มานี่สิ ทักรู้จักวินหรือยัง วินเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรเลยนะ
เขายังชั่วหรือยังครับ
วินเขาเป็นคนพาทักมาส่งโรงพยาบาลนะ คุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวเรมา
เออเออค่ารักษาที่คุณจ่ายแทนผมอะ ผมจะหามาใช้ให้เร็วที่สุด
ถ้าคุณอยากใช้คืนนะ ขอเพียงคุณดีกับเรให้มากที่สุด ก็พอแล้วอะ
ขอบคุณที่ช่วยผม
ที่ผมทำไปทั้งหมด ก็เพื่อเล